ทำไมพระเจ้าไม่สร้างมนุษย์ทุกคนให้เชื่อในพระเจ้าล่ะ ทั้งที่ตัวเองสามารถสร้างทุกอย่างขนาดนั้น เขาบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมีความสามารถสร้างทุกอย่างเหมือนที่มุสลิมเราได้พูดหรือว่าได้เคลมแล้วทำไมพระเจ้าไม่สร้างให้มนุษย์ทุกคนนั้นเป็นมุสลิมหรือว่าเชื่อในพระเจ้าจะได้ไม่มีปัญหา โอเค คุณอยากจะให้พระเจ้าโปรแกรมให้คุณนั้นเป็นหุ่นยนต์หรือไงครับ การที่คุณมีสติปัญญาเลือกคิดเองได้นั้น มันไม่ดีหรือไงครับ มันไม่ดีหรือไง ถามว่าพระเจ้าทำได้ไหมทำได้ครับ โปรแกรมให้ทุกคนนั้นเชื่อในพระเจ้าเหมือนกันฉลาดเหมือนกันหมดเลย รู้จักพระเจ้าหมดเลยคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ยากสำหรับพระเจ้าหรอกครับ แต่ว่าการที่พระเจ้านั้น ให้สติปัญญากับมนุษย์มาให้มันแตกต่างกันก็เพื่อที่จะเติมเต็มซึ่งกันและกันเพื่อที่จะรับใช้ซึ่งกันและกันและเพื่อที่มนุษย์นั้นจะได้ใช้สติปัญญาใคร่ครวญ การที่พระองค์จะทำให้มนุษย์เหมือนหุ่นยนต์ได้ทำไมไม่ได้ ผมถามคุณ คุณอยากจะให้พระเจ้าสร้างคุณมาให้เหมือนหุ่นยนต์หรือไงครับ หรือให้เหมือนกับสัตว์หรือไงสัตว์ทุกตัวเขารู้จักพระเจ้านะครับ เขารู้จักพระเจ้า สังเกตได้ง่ายๆเวลาที่มีภัยธรรมชาติหรืออะไรมาเนี่ย สัตว์ที่ไม่มีสติปัญญาเหมือนมนุษย์กลับรู้ก่อนมนุษย์แม้แต่พวกแมลง มันก็หนีขึ้นที่สูงหรือว่าหาที่ปลอดภัยก่อนมนุษย์ แล้วทำไมมันถึงรู้ คุณจะต้องคิดแล้วครับ แล้วถามว่าณเวลานี้ มีใครห้ามไม่ให้คุณนั้นเดินไปหาพระเจ้าบ้าง เราพูดเรื่องพระเจ้าให้คุณฟังทุกวัน มีใครห้ามคุณไหม ห้ามไม่ให้คุณไปหาพระเจ้าไหม ไม่มีเลยครับแต่คุณเลือกที่จะปฏิเสธมันเลือกที่จะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่าพระเจ้านั้นเป็น เรื่องหลอกลวง เห็นไหมครับ คุณมีเจตจำนงเสรีในการเลือก คุณมีสติปัญญาในการใคร่ครวญแต่คุณไม่ใคร่ครวญคุณมีเจตจำนงในการเลือกแต่คุณไม่เลือกพระองค์ คุณเลือกที่จะปฏิเสธพระองค์ และคุณจะมาบอกว่าพระองค์นั้น ไม่ทำให้คุณเชื่อพระองค์ได้ยังไง ก็เพราะพระองค์ต้องการให้มนุษย์นั้น รู้จักพระองค์เชื่อพระองค์จึงส่งศาสนทูตมาจึงส่งคัมภีร์มาแต่เวลาที่เราเอาคัมภีร์มาแบต่อหน้าคุณคุณกลับหาว่าสิ่งนั้นคือ เรื่องหลอกลวง กุขึ้นมาบ้างเคลมบ้าง งั้นงี้บ้าง คุณไม่เคยที่จะมาศึกษาด้วยตัวของคุณหรือด้วยหัวใจของคุณเลย แบบนี้คุณจะโทษพระเจ้าได้ยังไงล่ะครับ ถ้าจู่ๆคุณเกิดมาคุณไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็คุณตายไปพระเจ้าเอาคุณลงนรกคุณโทษได้ครับ แต่ณเวลานี้เราพูดเรื่องศาสนาให้คุณฟังพูดความจริงให้คุณฟังบอกว่าโอเคคุณอยู่ในศาสนาคุณเป็นแบบนั้นแต่ของเราเป็นแบบนี้แล้วก็มีอีกศาสนาหนึ่งเป็นแบบโน้นให้คุณมาพิสูจน์สิให้คุณมาศึกษาสิ เปรียบเทียบกันก่อนเพราะว่าสัจธรรมมีหนึ่งเดียวแต่คุณก็ยืนกรานเป็นกระต่ายขาเดียวว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นเห็นไหม และคุณมาโทษพระเจ้าไปเพื่ออะไรครับ ลองถามใจตัวเองดูครับ